ก็เป็นการ unbox เสื้อนั่นเองครับ P สวัสดีครับพบกับผมมีน บี ที Channel นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับผมก็จะมา unbox กล่องกันอีกแล้วนะครับ
Okay.
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ผมก็อะไรครับไปเที่ยวแล้วก็ทำคลิปท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้นะฮะนะครับคลิปนี้ก็เป็นการ unbox เสื้อนั่นเองครับ pre-order นะครับไปสองเดือนกับสองเดือนแล้วแหละนะครับผม ผมก็ได้สินค้ามาได้ของมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ว่างฮะตอนนี้ก็ว่างแล้วเลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ทุกท่านได้ชมกัน โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไป เดี๋ยวเราไป unbox กล่องกันเลย ไปนะครับต่อครับนี่มาแล้วนะครับผม ผมได้จากนี่นะครับที่โพสต์ไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วนั่นเองนะฮะนี่ผมสั่ง pre-order ไปตั้งแต่เมษานั่นแหละนะพฤษภากรกฎาผมเพิ่งมาเปิดนะครับผม เป็นลิงก์นี่เลย เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ จากอ่า e-sport นะครับผม Academy นั่นเองเขาเรียกว่า Just Just Academy นี่ มีอยู่ เดี๋ยวผมปิดปิดชื่อก่อนนะฮะนี่ผมได้มาแล้ว เป็นเสื้อนะครับผม ไปเดี๋ยวไปแกะพร้อมๆกันเลยก็แกะว่าสวยไหมฮะมีสกรีนด้วยครับผม สกรีนว่า BT Channel นี่นะครับผม ไป โอ้ยแพ็คมาอย่างดีเลย ได้สตุงสติกกงสติกเกอร์ด้วยนะครับ เป็นสโมสร พับ จี นั่นเองครับ นี่น่ารักนะครับผม เป็นสติกเกอร์นะ ไว้แปะคอมพิวเตอร์หรือว่าแปะตู้เย็น หรือว่าที่รถนะฮะ นี่ Yes Academy สวยครับผม นะครับ นี่นะครับผม นี่มาแล้วเสื้อ โคตรสวยนี่ อยู่สังกัด E-sport ดู ผ้าในโคตรดีเลยนะ นี่ BT Channel นะครับไม่รู้จะใส่ได้ไหม ผมก็ให้มา S เบอร์ S นั่นเองนะฮะ เรามาแกะพร้อมๆกันครับ มาแล้วมาแล้วโห นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน อย่างสวย สปอร์ตครับผม ผมขอเอาไปล่างๆด้านล่าง นี่ E-sport นะฮะ ผมว่าจะทำบ้างนะเสื้อนี่ BT Channel ครับผมนี่ อย่างเท่มีธงชาติไทยด้วยฮะแล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆนั่นเองนะ นี่ นะครับ ไปครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูกดไลค์ด้วยฮะไป
A few minutes later.
นะครับผมก็ได้ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะยืนให้ดู นี่ นะครับเดี๋ยวหันหลังหันหลังนิดนึง นี่ครับโคตรเท่เลย E-sport สกรีนด้านหลังด้วยนะครับ BT Channel เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกก่อนนี่ครับ นี่ เท่เลยครับด้านหลัง ย่อครับย่อ เท่เลยฮะ นี่ Jazz Academy ฝั่งน้ำบอกตัวได้ไม่ใช่ครับผมมาสั่ง pre-order น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วแหละ นะครับผม ไป สอบถามกันดูฮะว่าเขาจะ pre อีกไหม นะครับ Jazz Academy เชียร์น้องๆสู้ๆครับผม Fighting นะครับ เชียร์ครับผมเชียร์เชียร์ <laughs> นะครับ ใส่ไมค์ก่อน นะครับเรียวๆเลยฮะ นะครับคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะมารีวิวเสื้อนะครับผมหรือว่า unbox เสื้อนั่นเองเสื้อ e-sport นั่นเองนะสังกัด พับ จี พับ จี นี่ ไปชมกันได้เดี๋ยวผมขึ้นวาร์ปให้นะฮะ พี่ลุกลุกอะไรนะจำไม่ได้นะชื่อ แล้วก็พี่จัดมินนี่จัดมินว่าและคุ้นๆอยู่สติกเกอร์ นะครับก็ฝากพี่ๆกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะทำอะไรเที่ยวที่ไหนกินอะไรรีวิวอะไรนะครับผม ฝากด้วยฮะสังกัด Jazz Academy ไว้ไปให้กำลังใจน้องๆกันได้นะฮะ พับ จี เอ้ยไม่ใช่ พับ จี เลยเขาเรียกว่า Free Fire พูดผิด Free Fire Free Fire นะฮะนี่ Free Fire ครับผมพูดผิด Free Fire Free Fire นะครับผม นี่ฝากด้วยฮะ ไปเชียร์น้องๆกันได้ฮะผมไป ฝากกดไลค์ด้วยฮะไป